สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำสูตรครีมทาผิวตอนกลางคืนกันนะคะ หรือว่าเป็น night cream นั่นเองค่ะ สูตรนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแก่ก่อนวัย หรือว่ามีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือว่าผิวหน้าหมองคล้ำไม่ขาวกระจ่างใสไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นนีเวียครีมนะคะ ตัวนีเวียนะคะเขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิว ลดผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้นีเวียครีมประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ประมาณนี้ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะสำหรับตัวน้ำผึ้งนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราเนียนเรียบนะคะ และก็เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวเราด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะใช้น้ำผึ้งแค่ครึ่งช้อนชานะคะ เราจะใช้ไม่เยอะค่ะส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นเบบี้ออยล์ลงไปนะคะสำหรับตัวเบบี้ออยล์นะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา ช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่มีเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็สามารถใช้ได้นะคะ สูตรนี้เราจะใช้เบบี้ออยล์หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นประมาณแค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เราจะเพิ่มแค่ความชุ่มชื้นให้แก่ผิวเราค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สด หรือว่าเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้ค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ แม่นายจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดนะคะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้สดเขาจะช่วยเรื่องฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวนะคะ และเขายังจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเราได้ดีมากๆเลยค่ะ และตัวเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานินเช่นลดฝ้ากระและจุดด่างดำและทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาติ สูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้2ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ใครที่ทักถามเข้ามาว่า อยากทำเป็นเจลว่านหางจระเข้สด ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆของแม่นายได้เลยนะคะ แม่นายได้ลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวเจลว่านหางจระเข้กับตัวนีเวียค่ะ เขาจะเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับครีมสูตรนี้นะคะ ถ้าใช้ไม่หมดให้เก็บใส่ในกระปุกไว้นะคะ สามารถนำไปแช่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ประมาณ 5-7 วันค่ะสำหรับวิธีใช้สูตรนี้นะคะ ให้ใช้ทาก่อนนอนทุกคืนได้เลยค่ะหน้าและทาครีมบำรุงตัวอื่นลงไปก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็นำครีมตัวนี้นะคะ มาทาได้ทั้งใบหน้าลำคอหรือว่าหลังมือก็ได้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เนื้อครีมเขาจะแบบบางเบามากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาจะซึมลงบนผิวเราได้ไวมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ โดยการที่ทาครีมสูตรนั้นๆนะคะ ไว้ที่ใต้ท้องแขน หรือว่าตรงข้อพับต่างๆนะคะ ถ้าทาทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาที ถ้ารู้สึกว่าไม่แสบไม่คันหรือไม่แดงนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนั้นๆได้ค่ะและสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ หรือเพื่อนๆสามารถทำสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ